มีเด็กไทย สาม ล้านคนพยายามอยากจะเป็น Influencer บนโซเชียลมีเดียนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าอุตสาหกรรมนี้อาจไม่ยั่งยืน และประเทศไทยของเราอาจกำลังเดินผิดทางครับ
คุยกันเรื่องนี้กับจอน
ตอนนี้ประเทศจีนกำลังปฏิรูประบบการศึกษานะครับ เขามีการสอนให้เด็กๆสร้าง เอ ไอ ตั้งแต่ยังเล็กๆนะครับ เอ ไอ กำลังขับเคลื่อนอุตสาหกรรมใหญ่ที่มีมูลค่าหลายแสนล้าน แต่ว่าเด็กไทยกำลังแห่กันมาเป็น Influencer ที่มีรายได้ไม่แน่นอน ถ้าประเทศไทยของเรายังไม่ปรับตัว เราอาจจะล้าหลังจีนไปอีกหลายสิบปีนะครับ ข้อมูลจาก Tellscore ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีครีเอเตอร์เต็มเวลาในไทย สอง ล้านคน ถ้ารวมครีเอเตอร์นอกเวลาก็จะเป็น เก้า ล้านคน แต่รู้ไหมครับว่าเงินในวงการนี้กระจุกตัวอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของครีเอเตอร์ที่เก่งจริงๆเท่านั้นครับ คนที่เหลือแข่งขันกันอย่างหนักเพื่อแบ่งเค้กก้อนเล็กๆก้อนนี้ครับ รายได้ของอินฟลูในไทยถ้าเป็นระดับกลางที่มีคนติดตามตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง ห้าแสน รายได้เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อโพสต์นะครับ ถ้าเป็นระดับเล็กๆคนติดตามประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น คน ก็จะมีรายได้ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อโพสต์ครับ มันต้องมีการพึ่งอัลกอริทึมของแพลตฟอร์มครับ ถ้าเกิดโดนลด reach รายได้ก็จะหายไป แล้วก็ต้องพึ่งแบรนด์จ้างงานนะครับ ถ้าแบรนด์ไม่สนับสนุนรายได้ก็ไม่มีครับ และรายได้ก็กระจุกตัวด้วยนะครับ ครีเอเตอร์ดังๆได้งานเยอะ ส่วนคนที่เหลือก็ต้องดิ้นรนครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วมันมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไหมครับ ประเทศจีนเขามีการอัปเดตหลักสูตรการเรียนทุก ห้าถึงสิบ ปีนะครับ แต่ไทยของเราไม่ได้เปลี่ยนมา สามสิบ ปีแล้วครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า จีนได้มีการประกาศสอน Agentic เอ ไอ ในโรงเรียนนะครับ เด็กจีนจะได้เรียนรู้การสร้าง เอ ไอ ไม่ใช่แค่ใช้มันนะครับ เพราะว่า เอ ไอ จะถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ อุตสาหกรรมศิลปะ การเงิน การเกษตร และก็สถาปัตยกรรมครับ แต่ว่าในประเทศไทยหลักสูตรการศึกษาของเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน สามสิบ ปีนะครับ เด็กไทยยังคงเรียนแบบเดิม ไม่ได้รับทักษะที่สอดคล้องกับอนาคตครับ ทุกวันนี้เราเรียนเพื่อใช้ เอ ไอ หรือว่าเราเรียนเพื่อสร้าง เอ ไอ ครับ มูลค่าตลาดของแต่ละอุตสาหกรรม ถ้าเป็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์ เอ ไอ จะอยู่ที่ประมาณแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมศิลปะ เอ ไอ จะอยู่ที่ประมาณแสนล้านดอลลาร์ครับ และถ้าเป็นอุตสาหกรรมการผลิต เอ ไอ จะอยู่ที่ประมาณแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์เหมือนกันครับ ส่วนอุตสาหกรรม Influencer จะอยู่ที่เพียงหลักร้อยล้านดอลลาร์แค่นั้นครับ คำถามก็คือแล้วทำไมเด็กไทยไม่มุ่งไปอุตสาหกรรมที่โตเร็วและก็มีอนาคตมากกว่า รายได้ของคนไทยเราจะลดลงนะครับ เมื่ออุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ครองตลาดโลก และไทยของเราอาจเสียโอกาสทางเศรษฐกิจ เพราะว่าขาดคนที่มีทักษะด้าน เอ ไอ ครับ แถมคนไทยของเรายังต้องไปทำงานที่มีรายได้น้อยนะครับ แล้วก็ต้องแข่งขันกันสูงตลอดไป ส่วนประเทศจีนเขามุ่งหน้าไปข้างหน้าครับ แต่ไทยของเรากำลังติดอยู่กับวังวนของ Influencer Economy ครับ ข้อแรกครับ ต้องมีการปรับหลักสูตรการศึก